ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการสร้างคุณค่าเพื่อคนและงาน ผู้นำที่ไม่เอาไหน สร้างคนตามเก็บงาน เพราะวางแผนไม่ดี จึงต้องเร่งและมีความเสี่ยงมาก และมักจะได้คนที่ไม่เหมาะกับงานจริง ผู้นำที่ดีสร้างงานตามคน จึงใช้ศักยภาพของคนคนหนึ่งได้เต็มที่ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สร้างคุณค่าเพื่อคนและงาน จึงเหมาะกับทุกคนและได้กับทุกงานมากยิ่งขึ้น